สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับ เอาพอกันที่วัดป่าดงนาเพลินครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้ มาตามแนวทางต่องวดครับรัฐบาลไทยอวัดดงนาเพลินครับ ซึ่ง อาจารย์ จุดธูปขอ มือหวยออกครับเพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันหลักเพิ่นก็มาจุดธูปขอที่จอมปลวกครับจอมปลวกนำโชคนะครับเพิ่นก็ได้ หนึ่งหาหาหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าทางช่องก็บ่ได้มาท้ายถ้ำหรอกแต่ว่า เห็นอาจารย์เพิ่นบอกว่ามั่นเขา เขาเต็มเต็มว่าสันก็เลย พาทีมงานมาครับพี่น้องครับพาทีมงานมามาตามว่า อาจารย์ได้ต่องวดไปได้ยินแว่วๆว่าได้แล้วครับพี่น้องครับเตรียมสมุดประกาศมาเลยครับเอาต่องวด เอาพี่น้อง
บักฮุ่งตำแซ่บแซ่บ
เออพุ่นพุ่นบ่อยากทั้งพุ่น พุ่นเลยมาลักหมาหน่อยมอมนดสองตัวน้ำหาเบิดหมาเบิดมือเลย
เอาไปขายเนี่ยพะนะ
นะมามาพี่น้องมาบ้านี้ กราบนมัสการครับอาจารย์
สาธุสาธุ
เขาค่าเขาเนี่ยตีบอกอาจารย์
โอ้ยยังว่าเขาคักเขาแน่กันยังว่า
ได้ยินแต่เสียง
เออ
อาจารย์ก็คือบ่เอิ้น YouTube เนาะเนาะ
โอ้ยก็ว่ามันอันว่านั่นเนาะ
ว่ามันสิบ่นั่นมันฝันนั่นบ่อาจารย์
เออว่าที่ว่านั้นว่านั้นมันห่างมาละโดนหลายก็ได้ เออ
คือได้ยินว่าอาจารย์ฝันฝันจังใดก็ค่ะอาจารย์
พันว่ามี ผู้เฒ่าไปบอกมีผู้เฒ่าไปบอก มีผู้เฒ่าไปบอกว่า ให้มาเบิ่ง ให้มาเบิ่งเพิ่นปวกอยู่กุดหลังเก่า อันเกิดที่หลังอันอันเกิดก่อนเพิ่นหันหน้าบ่ถือทางว่า หันหน้าบ่ถือทางว่าซั่น ให้ ไปเบิ่งในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าพิจารณาเบิ่งว่าซั่น
ครับ
เออเลยเห็น ตื่นนำมื้อเช้ามากก็มาเห็นอยู่ก็ว่าโอ้ยมันก็คือบ่งามแท้เนาะเออเพ่งใจบ่เอาแน่นล่ะ เออบัดนี้ก็เลยสันหันหยังแล้วก็ได้ไปเกี่ยแมวไปเกี่ยแมวก็มาก็เลยมาลองมึงกันนะบาดเนี่ย <laughs> ใจดีเด้เห็นเขาแล้ว เออสันเขาแล้วใจดีก็มาเลยลองมึงเออแม่นอีหลีอ่ะ ผู้เฒ่าผู้นี้สำคัญอยู่ดีเนาะเออ
จ้าเพิ่นก็บอกคักเนาะ
แต่ว่า แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็บอกคักอยู่ให้มาขอเอาว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่าปินหน้าเพิ่นตะกี้ปินหน้าบ่ถือทางว่าจั่งซี้บ่ปู่
เออ เออว่าที่ส่วนหมู่หามเตียงหน่วยนี่หนีบ่นี่เด้อ
บ่อาจารย์
บ่
<laughs> เตียงหน่วยนี่
โอ
คันว่าเพิ่นดูจังซี่แล้วเพิ่นดูจังซี่ซะว่าซั่นดอก
้
บ่ต้องหามเพิ่นหนีดอกว่าซั่น
หันบ่ถือทางติดเตียงติ
เออ เจ้าก็เบื้องนั้นให้เจ้าก็ได้ได้อยู่ดอกได้หลาย
นี่พี่น้องเพิ่นโชคหมานนำหลายอยู่แม่นบ่อาจารย์
วันหวยออกบ่อาจารย์
แม่น เฮ้อ
วันหวยออกบ่ที่อาจารย์มา
มือหวยออกเลยแล้วแต่มันบ่ได้โทรไผแล้ว
เมื่อวานนี้ดีเนาะค่ะอาจารย์
มื้อวานนี่มื้อวานนี่ คันว่าเลข
ตอนเช้า
คันว่ามันแนวทางมันเข้าคันแนวทางมันเข้าสิขอต่อ คันว่าคันมีโชคสิขอต่อ ขอต่อเลยแล้ว เออคันมีโชคมาก็มายังมื้อแลงเร็วแนวทางมันออกแล้วก็มานั่งคอย <laughs> ผู้เดียว
นั่งขอต่อเลยเตอาจารย์
ปูสาด เออปูสาดนั่งเอาปูสาดนำเอาอยู่นี่แล้ว
เพิ่นก็ให้หนึ่งหานั่นแหล้วติค่ะอาจารย์
แม่นแม่นแม่นหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะเออ
เพิ่นให้หนึ่งหา กับหนึ่งเจ็ด
เออ ก็งามมื้อดีเนาะ
งาม
ก็ว่าอันสิบ่มาต่ำปานนี้ดอก
หนึ่งหาหาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
แม่นก็ว่าอันเพิ่นสิบ่มาต่ำปานนี้ดิผมว่า อืม
เพิ่นให้แล้วอาจารย์ก็เลยขอต่อ
เออขอต่อเออ ขอต่อ
แต่ว่าแห่งบ่ได้ YouTube บ่ได้มาถ่ายเนาะอาจารย์
เออบ่ได้มาถ่ายในโรงแต่ช่องใหญ่ๆของผมนี่ล่ะ
อืมอาจารย์ก็มีช่องใหญ่ๆแล้วตัวนี้
<laughs> ก็มี มันก็อันนั้น Facebook ก็เฮ็ดมาแต่โดนแล้วเนาะเขาเจ้าก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะว่าเนาะ
ครับ ครับครับ
อืม
อาจารย์ลงไปเพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอก
แม่นอืม
อันงวดนี้ได้ตัวใดล่ะค่ะอาจารย์
ที่แล้วงามเด้งวดนี้งามงามงาม
โอ้งวดนี้อาจารย์ว่าตัว
โอ้
อืม
งามว่าซั่น
อาจารย์จุดขออยู่หม่องใดครับ
นี่เดียวนี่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 
จอมปลวกนำโชคนี่บ่อาจารย์
จอมปลวกนำโชคจอมปลวกมหัศจรรย์นี่แหละ
คล้ายๆพญานาคพร้อมตัวนี้มีเศียรพร้อมดิหั่นเนาะ
เออ
มีเสียนพร้อม
แม่นอืม
โอ้เดี๋ยวพี่น้องจังไปเบิ่งเด้อครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นปินหน้าไปทางนั้นนี่บานนี่
อืม
โอ้เป็นเลขธูปแม่นบ่อาจารย์นี่
แม่น
จุดธูปขอจอมปลวก
อืม
จอมปลวกมหัศจรรย์เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นคันคันบ่ฝันเกี่ยวก็คือสิบ่มาเฮ็ดดอกอันนี้ฝันเกี่ยว
อืม
โอ้ฝันว่าไหนครับอาจารย์
อืม ก็ฝันว่าเพิ่นมีผู้เฒ่าย่างไปกราบแล้วเพิ่นก็บอกกันน่ะบอกว่าให้เราเบิ่งโพนปลวกเด้อนะ โพนปลวกเกิดแล้วโพนโพนปลวกนำโชคว่าซั่น
เพิ่นว่าน่ะ
อืม
ตั้งฮอดซื้อโพ่นให้
แม่น นะ
ตั้งฮอดซื้อโพ่นให้
เออโพนปลวกนำโชค
เพิ่นบอกฮอดจอมปลวกนำโชคแม่นบ่ครับ
เออเพิ่นว่าโพนปลวกโพนนี่เพิ่นว่ามันบ่คือหมู่ว่าซั่น เพิ่นว่าให้ไปเบิ่ง
ในความในความฝันมันมาครับอาจารย์
แม่นผู้เฒ่าไปย่างไปบอก แล้วเพิ่นก็ ย่างไปทางไหนบุนี่ หายไปเลย
เพิ่นก็หนีไปเลยแม่นบ่
แม่น
บอกแล้วหายไปเลยบ่
บอกเราก็จักย่างไปทางไหน เออแล้วมือแล้วมึงไปเลย เออ แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกคนโดนเพิ่นก็มาให้
โอ้ดีดีดีคือคักโพดเนาะ
เออ เพิ่นก็มาให้ได้ให้มันได้จักเที่ยให้ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพอเนาะ
ครับ
เออ เอาเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ที่กันคนมาบอกกันได้จังซี่
โอ้มันก็คักแล้วเนาะคัน
แม่น
ได้จังสี่สู้งวดสู้งวดมันก็
อืม
คักโพดเลยเว้ยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม แม่นอยู่อืม ที่แรกว่าสิลงแต่พุ่นละหายากงไม้ใหญ่พุ่นละ เออเสือแมวแล้วนอนเด่นอยู่ว่าสิไปหายากงไม้ใหญ่เลยมาคิดพ้อความฝันเจ้าของ ไปก็น่าขึ้นไปก็น่าว่าซั่นนะ เออบอกความฝันเจ้าของก็เลยมาเอา ครับ นั่นอยู่ก็คือความฝันอยู่ดอก ผมว่าอืม
ฝันเป็นจริงเนาะพระอาจารย์
แม่นเออ คนปวกเกิดบ่คือหมู่คือว่านะมันคือเพิ่นว่านะ
มันบ่คือหมู่เนาะอาจารย์เนาะ
เออมันบ่คือหมู่ คนปวกเกิดอยู่กุฏินี่บ่คือหมู่ดิ บ่คือหมู่เลยบ่คือหมู่สองเที่ยล่ะ อืม
หมดก้อนก็อยู่อยู่นี่ได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นหมดก่อนก็อยู่นี่
เข้าหาเก้าหือหยังหือหัวนั่น
มันเก้าห้า ว่ามันอีหยังเจ็ดเก้าห้าบ่คือจังได
งวดนี้ได้ตัวใดกว่าคะอาจารย์
แปดห้าหก
แปดห้าหก
เออ
ห้าศูนย์นี่มาแต่ไสอาจารย์ห้าศูนย์
ตั้งห้าศูนย์นั่นลงเขียนว่าที่เขียนหาว่าที่เขียนนั่นอีหยังว่าที่เขียน
มือพาไป
หกหาฟาดลงหาศูนย์ มือผ้าไป
เลขมือพาไป
เออมือผ้าไป ไอ้เขียนตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ว่าที่เขียนตัวหนึ่งปาดไปตัวหนึ่ง อืม แล้วก็ เพิ่นก็ร้อนออกเรื่อยอยู่นี่เนาะก็เราเขียนตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ หวยเลขมือพาไปมันบ่แน่แล้ว
อืม
จอมปลวกนำโชคน้อยอาจารย์เนาะโอ้ยคือคักคือแน่แถว่า
เออ
จอมปลวกนำโชค
เอาพี่น้องเอาตัวแดงจึงครึงน้ำอาจารย์เนี่ยไล่มืออาจารย์เด้อครับเนี่ย
อืม <laughs> แล้วเพิ่น
ตัวแดงจึงครึงเลยครับเนี่ย
เออเพิ่นให้เพิ่นให้โชคมื้อนั้นก็ต้องขอมื้อนั้นคือมื้อนั้นเป็นมื้อดีมื้อเพิ่นให้เนาะ ก็เลยขอมื้อนั้นเลย อืม อันขอมื้อใหม่ย่านบ่ได้ อืม
อืม
ด่วนเลยเตี้ยอาจารย์
ล้วนล้นเดี๋ยว คำก็ขอ <laughs>
คำกล่าวที่
เออคำก็เอา
แปดห้าหก
อืม
การมาจุดขอต่องวด จอม